สบายดีจ้า FC ทุกคน เอาส่งไปหนุ่งให้น้องไป เห็น FC เม่นมาเรื่องนางคิงเนาะ ออกมาเว้ากับแม่หั่น ข้อยยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเด้อ แล้วข้อยก็บ่อยากเข้าไปเบิ่ง ข้อยบ่อยากเข้าไปยุ่งไปสนใจแล้ว แล้วแต่เขา ข้อยเฮ็ดดีที่สุดแล้วกับหลาน เฮ็ดดีที่สุดแล้ว เขาว่าบ่ดีก็แล้วแต่เขา อยู่ไผอยู่มัน แล้วแต่เขา ทั้งแม่ทั้งลูกหั่นแหละ ข้อยบ่ไปยุ่งอีกนะ แค่นั้นแหละ ข้อยบ่อยากเว้าหลายเรื่องหลาน เขาก็เฮ็ดดีที่สุดคือกัน อยู่นี่กะ ข้อยก็ที่สุดคือกันกับเขาก็ได้ อันนี้ข้อยเก็บอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เก็บของเก็บเสื้อผ้าอันเมฆ ให้ไปอยู่นำพ่อเพิ่น เอาน้องอาบน้ำไปลูก จับน้องอาบน้ำ อาบน้ำทาแป้ง เก็บเสื้อผ้าให้ตาเมฆก่อน พ่อเพิ่นก็สิแล้วงานแล้ว เพิ่นสิได้อยู่นำลูกแล้วบ่ หรือแนวใด เปลี่ยนกันเนาะ เปลี่ยนกันเลี้ยง หน้านี่ก็หน้าฮ้อนเนาะ คือสิบ่หนาวดอก เอาแต่เสื้อ เสื้อพร้อมส่งเลยนะ ส่งก็ใส่ตู้ปั่น มันก็มีแต่ตู้อันน่ะ งามบ่ได้พี่น้องเอ้ย ส่งก็ได้ น้อยมันก็มี ส่งนี่ก็ได้ อันซุ่มตากมันมีอยู่บ่ลูก ส่งค่ะ ส่วนมากมันมีแต่เสื้อนี่ ซักเอา เอาไปหลายสุดดอก เอาสุดหนึ่ง มันจะเอาไปเป็นคู่ๆ ไปเลย เป็นสุดๆ ไปเลย ให้ยายเพิ่นเป็นคนเว้าเอาพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากแสดงความคิดเห็นหยังหลาย ເວົ້າໄປຈັກໜ້ອຍຜິດອີກ ຜິດກັນ. ຂ້ອຍຂີ້ຄ້ານລຳໄລ ມາຖຽງກັນໄປຖຽງກັນມາໃນໂຊຊຽວ. ເບິດວຽກເບິດງານມາຖຽງກັນແຕ່ໃນໂຊຊຽວອັນນີ້.
อาบน้ำ
ຢູ່ນຳແມ່ຫັ້ນແຫຼະເດີ້ຄິງເອີຍ. ຢູ່ນຳແມ່ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະດີທີ່ສຸດໃນໂລກ. ອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຄືຢູ່ນຳແມ່. ໜ້າຊິໄປຢູ່ແຕ່ເຫິງລະ. ໜ້າຊິຢູ່ນຳແມ່ແຕ່ເຫິງແລ້ວ. ໜ້າຊິຢູ່ນຳກັນແຕ່ເຫິງລະ. ໄປຢູ່ຊ້າໂພດລະ. ອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຄືແມ່ຕົວເອງ. ຢູ່ນຳແມ່ເຈົ້າຂອງ. ແມ່ເຈົ້າຂອງເບິ່ງແຍງ ເຈົ້າຂອງລ້ຽງ. ບໍ່ຄັກແຕ່ແນວດຽວຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຢູ່ເຮືອນເຂົາ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນແມ່ເຈົ້າຂອງເດີ້. ກໍສູ້ໆໄປຫັ້ນແຫຼະ. ຕອບ FC ກໍຕອບມ່ວນໆແດ່ເດີ້ ເປັນເດັກເລັກເດັກນ້ອຍ. ເຂົາຈັ່ງຮັກຈັ່ງແພງ ເຂົາຈັ່ງໂອນເງິນໂອນຄຳໃຫ້. ພໍໄດ້ມີເງິນມີຄຳລ້ຽງແມ່. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງໃຫ້ເຈົ້າຫຼາຍດອກ. ເຈົ້າວ່ານ້າສາວຄົນນີ້ບໍ່ດີກະ ຄິດເອົາ ຄິດເອົາ. ເບິດແຕ່ບໍ່ ສົ້ງຂາສັ້ນລາວນີ້. ສິ້ນເຈົ້າມາໄວ້ຫຍັງຢູ່ນີ້ນາງລຸງ?
ຮະ?
ເຈົ້າຄືບໍ່ຫ້ອຍອັນນີ້ໄວ້ຈົບເຈືອ?
ເຮົາວ່າຊິຫ້ອຍຢູ່.
ເອີ ວ່າຊິຊື່ໆ. ເອີ ສິ້ນກະພັບຈົບເຈືອລະຫວາ. ຈົນໄດ້ຍໍຢັບເບິດແລ້ວນີ້. ກູຊິເຂົ້າໂຮງຮຽນອີກນີ້ພໍແຮງ. ນ້ອຍໂພດ. ໂອ້ ເດືອນ 9 ພຸ້ນອີກ ພໍຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນນີ້ ເຮັດແນວນີ້ ຫ້ອຍໄວ້ແນວນີ້. ນີ້ ນາງລຸງ. ເອີ ຫໍ່ຈົບເຈືອເດີ້. ເຊັດໃຫ້ລາວຈົບເຈືອ. ນີ້ເກັບອັນໃດຂອງນີ້ໄປໃຫ້ອັນພໍ່ຕາເມກພີ່ນ້ອງ. ບັດແຮງງານຂ້ອຍນະອອກແລ້ວ ຂ້ອຍຊິຂ້າມໄປຝັ່ງພຸ້ນ ເລື່ອງຂອງເລື່ອງນະ. ຂ້ອຍຊິຂ້າມໄປອັນນ່າ ເຈລະຈາກັບອັນເຈົ້າຂອງ ອັນນະ ອັນນາຍຈ້າງຫັ້ນນະກ່ອນ. ຂ້ອຍຊິໄປເຈລະຈາ. ອັນສິ້ນອັນນີ້ມັນມີກະເປົາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ມີອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນນີ້ເລີຍ?
ສົງໄສເຮົາລືມເອົາອອກ.
ຍັງລືມ.
นี่เด้ เอาไปห้อยตู้จะได้ลูกเด้อ
โดย
สิไปเจรจาอันกับอันน่ะ นายจ้างเบิ่ง แล้วก็สิขอบัตรแรงงานมา ก็ได้ก็ดีนะ แต่ว่าเงินเฮาเองนี่แหละ คันเพิ่นให้มาก็ดี คันเพิ่นบ่ให้แล้วก็สิบอกเพิ่นเนาะ ยากลูกยากเต้าหั้นแหละ ก็สิเก็บเครื่องมาเลย จักสิแนวใดนะ เพิ่นอันนั้นทักมาบอกแล้วว่า บัตรออกแล้ว บัตรออกแล้ว ข้ามได้เลย ส่งตัวนี้ไปใส่ซะ ส่งคู่กับตัวนี้ ทาดีๆ แหน่เด้อ ทาให้น้อง โทรให้พ่อเพิ่นมาเอาเลยพี่น้อง อ้นก็สิบ่ได้ไปส่งฮอดเฮือนฮอดซานดอก มาพุ้นละจั่งสิไปเอาเด้อลูกเด้อ นุ่งเครื่องก็ได้ ผู้เข้าโผล่มาแล้ว เอา
เฮ้ย
แพมเพิร์สใส่ให้น้อง เอาใส่ชุดนี้ให้น้อง
กว้างขนาดนี้
หนึ่ง สอง
โอ้ย ป้า
ใส่ไปนั่นน่ะ เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ส่งยีนตากอยู่พุ้นเบิดบ่ลูก ส่งยีนนอกนะ
น่าจะแม่น
เก็บมาหน่อยเด้อ แม่น้องได้ใส่ได้ลูกเอ้ย ไปพุ้น แรงนี่ ไปนอนนำพ่อมึงเด้อ นี่เด้อ แม่ก็สิเตรียมของ นำพ่อก่อน แม่มาแม่จึงสิไปเอา แล้วแต่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องนางคิงแล้วแต่เพิ่น แล้วแต่ทางนั้น คิดดีแล้วเฮ็ดคลิปนั้นก็แล้วแต่ ทุกคนใหญ่ๆ กันแล้ว ใหญ่เบิดแล้ว อยู่ในนั้นมันบ่มีผู้ใดใช้ บ่มีไผบงการแล้ว สบายแล้ว สบายอุราแล้ว
จัก แม่เพิ่นบ่ให้ได้อาบน้ำให้กัน
บ่ให้บ่ สงสัยดีใจไปจ้า สิได้ไป ใส่ดีๆ มาพี้ มาพี้ พาน้องมาพี้ มาให้ FC เบิ่งหน้าเบิ่งตานี่
ใส่
ส่งก็มีแต่โตอันนั้น โอ้
ดูดู
จะสึกอ่ะ
ไปละ แว
สิใส่อีหยังวะ ใส่เบาะรถพ่อมึงเมือแล้วก็แล้วแล้ววะนี่ น้องลุงอยู่เฮือนน่ะ อย่าลืมเกลือแมว
โดย เฮาบ่ลืม
แมวน่ะ
ไผสิมาอยู่นำเฮา แม่เฒ่ามอนสิมาอยู่นำบ่ ฮะ
เจ็บขอนี่ แม่พารถล้ม แม่เจ็บขอนี่ เจ็บ เจ็บนี่ โอ้ มื้อเช้านี่ ก็สิบวมจัก
เอาไปแล้วถุง
เออ จักใส่กระเป๋ามันวะ มันมีกระเป๋าได้
ว่า
อ๋อ กระเป๋าน้องนะอยู่ไสลูก เบิ่ง เบิ่ง
ตัวน่ะเห็นปะไว้อยู่
กระเป๋าซูเปอร์แมนน้องนะ มันอยู่ไสวะ กระเป๋าซูเปอร์แมน โอ้ย เจ็บโขเด้ ตายเลย ไปเบิ่งส่งมาให้น้องอีกนะไป
โดย
ส่งกับเสื้อค่ะ ส่งเสื้อยืด อันนี้เสื้อมันคือแบบ มันมีแต่ตัวหนาๆ นะ นี่ค่ะ ไปอยู่นำพ่อเด้อ พ่อมาเอามื้อแลงนี่ เตรียมให้แล้วนี่ มันก็เอาไปเลย ไปนอนนำพ่อ
เห็นอยู่สองตัวนั่นแหละ สอง
โอ้ย ผม อันนี้อันส่งออโต้ อันนี้ไว้ให้ออโต้ซะ ส่งออโต้ ส่งออโต้
โอ้ย
มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ เพิ่นซื้อไปเลย เอาแล้วไปให้พ่อมันซื้อให้ เอาแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาอะไรค่ะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะหญิงแม่ ว่าสิลูก ไปเอาอันแชมพูยาสระผมน้องมากับแป้งถูแขว หนักเด้อใส่กระเป๋าเบิด ใส่ถุงยางหิวเอาดีกว่า นึ่งกระเป๋าขาด แป้งถูแขว
มันเปียก เอาไปล้างนะ
หาสิโต้ดิ โตอันโตมันอ่อนๆนะลูก โตจะห่อกระโตเจ้านะมาให้น้องไป หาลายกระต่ายนะ เบิดแล้วบ่นุ่มน้อง เปียกบ่ เปียกจะเสร็จบ่
มันยังบ่แห้ง
เปียก เกือบน้อง ใส่ตีนให้มัน
แม่เพิ่นฮู้ได้ไปถ่ายอยู่รถถ่าย
หรือแม่สิไปส่งบ่ ก็บอกพรมาหับอยู่หั่นแหละ มันไกลเนาะแม่ขี้ข้านไปบุก็เลยให้พรมา แม่ยังสิเตรียมของอยู่คือว่า เอาแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เรื่องร้านเว้านะเขาบ่เว้าหลายเด้อเรื่องร้านเรื่องเอื้อยเว้านะก็แล้วแต่ คิดดีแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดออกมาคิดดีแล้วก็ มันแม่นแนวดีดอก แต่ก็แล้วแต่สมองของไผสั่งแนวใดก็สั่ง เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเนาะ สำนั้นละ